ถ้ากันตั้งใจฟังเทสนาถึงเรื่องงานนัดตาให้ฟังความเป็นจริงเทสนามามากแล้วเทกว่เทศเรื่องเก่ามันจะเทศเรื่องใหม่เที่ยวกี่ไปยนะังนก็ต้องเก่านั่นแหละคือไม่นี้จากตัวของเรา วนเวียนเนียเนเรื่องตัวของเราอาสี 5, 4, ดินาน,าน,น,น้ำไฟลมงายะนะชกะนาขันอายชนะอยู่ในนี้แหละไม่ได้อื่นใครอะไรหรอกแต่ว่าฟังลืมลืมของเก่าไม่ได้ฟังเขาก็เขาเ,าเจอเป็นของใม่ตัวของคนเราดนั้นเกิดขึ้นมา ถือว่าตนว่าตัวถือว่าเราว่าเขาก็ไม่จริงไม่มีอะไรหรอกเปจสภาพของภาดอันหนึ่งเท่านั้นเจบอาหารมาหล่อเลี้ยงใส่ชั่วข้างชั่วขาวเหมือนกันกันกบตลาดซื้อไปเก็บผักเจดมาใส่ก็ออกมาใส่แต่เศร้าแล้วก็ ีิยวใส่บานเขาจะทำกินแล้วก็หมดวันหน,น้าเมื่อกีเจ็บอีกทีหนึ่งเจ็บเราก็เช้าไปเจ็บอีกทีตัวของเราเหมือนกันเลยเป็นเครื่องใส่อาหารคือใส่ลงไปในปากสวางเนี่ยเมื่อหนึ่งเมื่อหนึ่งต้งใส่วันหนึ่งวันหนึ่งตั้งใส่สองคนสามคน มันก็ไม่อีในพอเป็นสักทีตะเกิยบเจ้าวัปนเทศสนาว่าปุกค้ารันตังปุคกข,ขารันตังไหลเข้าไหลออกอยู่ตลอดเวลาตัวของเราเหมือนก็ให้สองปากเมือนกร็ให้เข้าทีนี้ให้เข้าสองปาก ใจก็ไปทางบนที่มันก็ไหลลงไปข้างล่างก็พอกไปอีกเข้าใจอีกต,ต,ต,อนนตั้งพพใจไหนแต่ไรมาครับอายุตั้งขาดสิบหกสิบใจอย่างนี้แหละให้สไลด์สไลด์ต้องไปเท่านั้นอันนี้เต็มมีพอไหมสักทีท่านยังตั้งหลวงพ่อมาประมัยไว มีคนหาคนที่อยู่ในตัวของเราเนี่ยนัศึกษาถ้าลือกันอัญชาเนี่ยเขาไปมองเห็นสิ่งต่างๆสายหาเห็นเห็นสิ่งต่างๆชอบใจก็เอามามือเป็นคนดเอามาหาใกล้หาใใจหาสิ่งในใตทั้งตววทั้งยาดทุกละเอียด หาเห็นแล้วจะชอบใจทำไมชอบใจที่นี่ไม่ใช่ตาไม่ใช่ตาเห็นนะคิกใจมันชอบต่างหากมันชอบใจฉันใจที่มันชอบหายไม่ชอบหรอกเห็นอะไรจะเห็นอย่างนั้นตัวใจและขายเป็นคนชอบมันชอบใจแล้วก็ใจจะมาบังคับ ให้มือไปหยิบหอาอยิบมามาก็มาใส่ปากพอมาใส่ปากแล้วกดเที่ยวเข้าไปปันกดแหล่แล้วก็คืนนองไปมันไปอยู่ในออกระเพาะจะอยู่ชั่วคู่ชั่วท่าหนึง่งแล้วก็หายไป ท่ายไปถายเทอไรเจ้าว่าห้าคนเข้ามาไปชุมกันทหารบอกว่าเจ้จะเห็นได้เลยไม่ได้รับสิทิ์ชอบไปไลตาเห็นเลยเหมืดแต่เป็นคนดีมันดเดินไม่ได้ชอบไปได้หรอกมันจะขอนเขาไปไปป่าตกเที่ยว ฟันมันก็จะเฉยๆใครรับผิดชอบเลยเป็นนอนในรำไส้เป็นนอน,นใน,น,น,นกับพ่อแล้วมันก็มานนอนไี่แล้วคืนหนึ่งเป็นสาวไปไหนต้่นเช้ามาสาวไปไหนโดยมีใครรับผิดชอบแค่คนเดียวแท้ที่จริงคือพูดจาดในตะ่างหาก ใจนั่นเป็นคนรับคิดชั้นรับซ่อมคือตาเห็นนั่นคืใจนั่นแหละเป็นคนเห็นนี่เด็ดตาเป็นคนเห็นคนตายทำไม่ดูอะไรไม่ได้หรอกใจนั่นหีแล้วก็ดูอะไรไม่ออกมืจะ็ยึดใส่ปากไม่ได้ทันใจนี้แล้วก็ตายฟันก็เชื่อไม่ได้ ลำคอในที่ไหนมันจะคืนนะคืนหรไม่ก็ไม่ไหนถ้ามันตายแล้วแล้ก็อาหารมันจะไปรับรองได้ไงคืนไม่ได้มันก็ไม่รับรองอะไรคนเรามันเป็นอย่างนีหลยไม่ถึงที่มันในรู้เรื่องของมันนั้นยังถือเราเป็นตนเป็นตัวย่า้งไป สิ่งทั้งหากือการมีประกอบกันเขา้าจึงทำให้จึงสำเร็จอาหารทำไมเต่าจะเรี้ยงไหนหลคกัานตอนก็ไปถึงป่าแล้วก็ไม่เ่ามไห้หายหมดเพราะนั้นเป็นเรื่องของขอทั้งหากที่น้ำไปหล่อเลี้ยงร่างกายให้ร่างกายสดชื่น อยู่ได้นั้นมันเป็นเรื่องของมันต่างหากเราจะบังคับมันก็ไม่ได้มันคับทำไมไม่หล่อเลี้ยงร่างกายไปเลี้ยงของขนเล็บไปเลี้ยงผ,ผยงยงนนังอะไร,รต่างๆไม่ได้ทั้งหมดนั่นเป็นเรื่องของมันต่างหากนั่นเลยจึงว่าอนัตตาของนั้นไม่แก่ของใครทั้งหมด คนที่ทบเถียงกับอนัตตาคือของไม่มีจึงเรียกว่าอนัตตาอน,นั้นทบเถียงก็อิทีิจิตดถ้าของไม่มีเราไม่เป็นอนัตตาได้อย่างไรอนัตตาท่านไม่ได้บอกว่าของไม่มีอนัตตาไม่ของมีอยู่ต่างหากแต่มไม่ได้อยู่บันบขบัญชาของเราต่างหาก แนดคนเฉียงการทะจนนสมาคมนั่นก็จนแตกสมาคมนั้นเฉียงยุภป้ายมาใน,ในบ้านนั้นเ่อนั้นแตกนะว่าจะ่จะรู้กว่าะะมจนเข้าใจที่ไหนได้มันเรียกว่าทางบอกทำช้าง คนเลกจับอะไรได้ก็ว่านั้นอะไรต้องถูกจับม้วงจะมาจับขาอะไรได้กว่าช้าเนี่ยจะเหมือนกับขานี่ยมันจะสูบกาไปจับหมูได้ก็เหมือนกับรุ้งหุเขานี่จับงานอะไรก็จต่างอย่างไรต่างไดยโต้เถียงนะไรใหญ่โตเขาทาไม่ตกไม่ลงกัน ขันหาดว่าเอาหลักอันนี้คือความเป็นจริงอยู่อย่างนั้นแล้วอาจีิน้ำไสลงคือตัวเรานี่ยเป็นหลักอยู่ให้บอกมาไดยถ้ขหาไในฟังอย่างอธิบายแล้วย่อมเป็นไปตามสภาพาของมันเชื่อมศูนย์ดับไปก็ต้องเปลี่ยนใจไปตัดมันเมื่อเกิดขึ้นมาก่อน เกิดจากปัจจัยอริช้าตันทาอวทานนเกิดขึ้นมามันดับไปแล้วก็จันทาอิชาอวทานดับไปเอาตัวนี้จะเปไปตั้งเอาเป็นตัวกลางไว้ท่านพูดแต่ไม่มันจะลงรอยกันแน่จริงหน้ากาเป็นตัวให้มันลง้อย นักตาไมม่ีก็พูดไม่ถูกพูดไม่ถูกก็โตไปไลยันท่าอานักตาเอาตัวนี้ตั้งไว้แล้วให้พูดก็ถูกมัดทุกคนคำท,ที่เขาผูจเจ้าสอนใม่เขาา้าใจนักตาก็หาว่า้องไม่มีเสื่อมสูญมดัด งมมาเยึงเพียงแค่นะั้นพุทธศาสนาสอนให้เราเข้าใจแาบเป็นจริงราะมันจริงหมือย่างไรก็ไม่เป็นจริงให้เป็นจริงอะไรก็เป็นจริงอย่างนั้นไม่ใช่สอนลึกถึงอะไรหรอกสอนตื้นๆนี่แหละที่มันตึ้นมั้นเพราะจิตใจต่างจิตใจละเอียดลึกซึงมันก็ต้องลึกซึงเอาไปแลยที ่านไม่จิตแจมันจะเจิมกับธรรมชา,า,ออา,นนา,นาติธรรมดานี่แหละอย่างกสอนโลกกายเป็นอากาศกับธรรมชาตินี่มันจะมีอะไรเกิดขึ้นมาแล้วต้องแก,งก่ต้องตายเลยไม่มีใครพิจารณาเขจาจสภาพเป็นจริงอยู่อย่างนั้น ถ้าหาพิจารณาซึ่งไปโอ้โหมาขอมันละเอยียดลึกซึ่งมากไปเลยนี่เกิดมาได้ชื่อว่าเกิดมาได้เอรตนมันแก่มาพ่อมันเจ็บมาพ่อมันตายมาพ่อจะเป็นต้นแต่ปอนิตนทิศครั้งแรกคนกเกิดมาได้ก็ดับไปแล้นแต่มันไม่ดับจริงๆคือมันค่อยดับไปแล้ว กยูคอนมาอยู่ในแขนอยู่ในแก่ไม่ได้แต่ขเานัเจ็บมาได้แต่แนอยู่ในกันตายไม่ไ้ตายโดยจะกลับมาได้แต่ใน่ในคท่นั้นแขนไม่แก่มันก็ไม่ขอดขาดทำอะไรก็ค่อยเติบโตขึ้นมาด้วยลำดับการสภาพของมันคนที่หลงว่าตัวในแก่ตัวมันไม่เท่า หลงตนว่าไม่ตายนะความหลงต่างมันตายด้วดระดับในรูปตัวน,นั่งอยู่ในนี้ก็ตายเลยทั้งหลายก็มองแล้วความปกติกำบังที่ไม่เห็นเรียกว่าปิศาจนาจาปิศาจที่เรณะ อัปิดกำบังไว้ไม่ใเห็นนี่ในเทสนายฟังถึงเราาื่องอน,นัตตาให้กิจดายูในนี้ที่เราเกิดที่เราทำที่เราเป็นอยู่เดี๋ยวนี้ทุกวันนี้นยาที่เราเป็นอยู่นี้แหละอาหารที่เรารับประทานนะ ทุกสิ่งทุกอย่างที่เราทสมาสิ้นล้วนนะั่นแต่เพื่อปากเพื่อท้องานั้นถ้าไม่เพื่อปากเพื่อท้องนั่นก็ไม่ทั้งแล้วตามันเห็นคึดใจมันเห็นตาไม่ใช่อะไรต่อไม่เห็นทมือจะมีเพื่อใจปากมือนั่นก็เพืจใ,ใจได้บังคับ แต่ปากเขี้ยวไปกับป่านั้นเก็ใจนั้นแหละปากเขี้ยวถ้าใจนี้ก็ไม่เขี้ยวหรอกคืออยู่ในใจอยู่ในลำใจนอนคืนหนึ่งแล้วก็ไปส่งแทนเรื่องทุกข์ไปอยู่ทางนเงนี้ไม่ใช่อื่อนไกลเขาจะมาไปส่งทุกข์เช้ามันก็ไปส่งทุกข์ไปส่งทุกข์ข้างวันแล้วหนไปส่งแล้วก็กลับไปราหาอีก คพจนีกอย่างนี้แหละไม่เรียกว่าอนัตตาความจริงของเรานั้นอะไรที่จะเป็นที่จะเป็นประโยชน์แก่เราใจเน,น,นี่นี่แหละมันเพียงแค่เมาหยิบถิ่งแค่นี้ไม่หาแต่แหลงหาดีหาคนงามคนดีส่สอยชน์ของตนหาประโยชง์ของเขาเท่าน,นี้ก็หมดเรื่องหาประโยชน์เพื่อร่างกายก็ในกำมดัดไม่มีอะไรหรอกเป็นเรื่อง ตายแล้วไม่ได้เอาอะไรไปด้วยทิ้งวัดของไปควรที่จะเห็นรู้เท่ารู้เรื่องเห็นตามเป็นจริงจิตจริงจะปลอดโป่งจิตจริงจะโล่งใจจริงจะเบิกบานเอาพระเท,าท้านาธนการนั่งภาวานาะ จำเป็นจยต้องต่อสู้กันบืต้นต่อสู้ด้วยเหตุใดด้วยเหตุที่เรามักสุขสบายเวลานั่งสมาธิแล้วกเิดมันเดือดร้อนเป็นทุกข์รู้ใจไม่อยากตักวภาวนาอันนะอนี้เรียกว่ามันใช่เรา มันใช้ให้เราทุกข์ทนทรมานหลายพบหลายชาติมาแล้วใให้เราสนุกเข้าใจว่าเราสนุกคือไม่ต้องภาวนาฉั่ต้องไปจนต่อสู้อยู่ในอำนาจของมันนี่กว่าสบายแล้ว <c oughs> แท้จริงนั้นการต่อสู้นะเป็นเรื่องเอาชนะมัน หากให้มันนั่งมันเจ็บมันเมื่อยม,ม,มันปวดแขนปวดขาได้ทุ่างอย่าพที่คุณอาเห็นว่าน,นั้นเป็นเรื่องของขาน่าจะเรื่องของเวอาน,นั้นไม่ใช่ของเราหรอกมัน้เป็นอย่างนั้นนหละเราไปยื้อไปถือต่างหา ถ้ามาแล้วไม่ยึดไม่ถือแล้วมันก็หมดเรื่องกันไปมันจะเคลีเค็บยร์ไนี้หรอกเห็นแสงอนาตตานี่ก็ถือว่าเป็นตนนึ้นเต็มตัวเราคำนวณกีนากนา,นาป่าเตริศคหนดลมหายใจเขาออกเท่านี้แหละขณะคำนดลมหายใจเขาออกอยู่อย่างนั้นเราไม่ไปถือของภายนอก ไม่จะยึดของไปนอกมันก็หายไปนั่นแหละจิอย่างเมื่อเรียนหนังสือตัวเองเด็กอยู่ไนดูหนังสือกระเพื่อดูกัหนังสือเข้ามันก็ไม่อยากมันลืมทันเข้าไปอันนี้อาการที่ยึดเราไปเชินไปไปยึดยึดเราไปที่เจรนา,าทั้งเรื่องควมามรู้นนั้นอยู่ มือกับพุทธโธนะไอ้นือกับอนาปารสตรีไอ้สมโนตกับพุทเอาไอ้ลมหายใจนะ่ะอาการนั้นปวงมันก็หายหมดเท่านั้นจิตอันหนึ่งใจอันหนึ่งมันคนละอันกันนะแต่ท่านกนะ็พูดอย่เดียวเท่านั่นแหละพูดง่ายเข้าใจ จิตคือผู้คิดใจคือผู้อยู่ถ้าไม่มีใจก็ไม่มีจิตท่านน,านี้กับจิตกับใจเป็นเดียวกันเราไปตามที่ใจไม่ไม่เป็นจิตใช่ไหมไปตามได้จิตนี้ไม่ถึงใจนั่นก็เลยไม่อยู่ไอ้คำนั้นเรจ,จิตใจเท่านั้นแหละจิตมันจะหายหมดมันก็อยู่นิ่งในตนะัวเอง ใจถ้าหากแครู้แค่รู้เรื่องของใจนั่นนะลองกำหนดลองดูเดี๋ยวนี้เอาเดี๋ยวนี้แหละไม่ต้องตนะื่นไกลแล้วการลมหายใจนะสักพักหนึ่งเอาเดี๋ยวนี้มีอะไรในที่นั้นไม่มีอะไรที่จะรู้เลยยื้รู้สึกว่าใจรู้สึกอะไรนะั่นแหละ โดยใจนะันทท้ท่านสบายลงไปมันก็บสายตาจิตกับทีสารนี่ลใจก็ตามอา,คาคคมนนอการของจิตผุงแ่งนึกคิตอะไรนึาตาว่าแจกันประการียงว่าให้เอาใจนะั่นได้เมื่อใจอยู่แล้วมันก็วางมดของกันของมดมันไดนะ้นี ตัวใจนี่สำคัญมากถ้าหากพิจารณาแล้อยา่าตีทวนว่าคุมจิตให้อยู่กับอำนาจของเราแล้วมันจะรวมเขาเป็นใจนั่แหละสติสมาธิรวมม,วม,มันลงป็ดใจทั้งหมดสตาิกับใจได้รวม,มกับจิจะรวมเป็นใจอันนี้อยู่นานตั้งหลายกั่กรรวโมงทันทีกันเราไม่ใจแล้วอให้ ให้รู้เรื่องไม่ได้เฉยเลยใจตัวนี้ดีเหมือนกันนะเรากำหนดใจตั้นแต่แล้วมันเกิดความโกรธความโลภความหลงขึ้นมาคั้นเราไม่ใจหายหมดมันเกลียดมันโกรธมันหายหมดคั้นเราไม่ใจแล้วตอนนั้นไม่หายก็คั้นนานหน่อยมันกลัวใจมันเกิดหายทันที เขาเรียนได้ันนี้เลยก่อน้อนั่งทพิจารณากำลังพิจารณา